กล้องรอบคันที่ได้ทดสอบมาเนี่ยทีมงานชอบรุ่นไหนเรียงลำดับมาสักสามรุ่นนะฮะ และระหว่างกล้องไม่ชัดแต่ perspective เลนส์ดี ภาพลื่น กับภาพคมชัดยันฝุ่นบนพื้นแต่ภาพไม่ smooth ทีมงานทดลองมาชอบแบบไหนกว่าครับ ส่วนตัวไม่ต้องชัดมาก แต่มุมมองต้องเป็นธรรมชาติและลื่นแบบเรียลไทม์ครับ
ชัดยันฝุ่นเลย
อืม ขนาดนั้นเชียว
ครับ
กล้องรอบคันเนี่ยผมอ่ะชอบแค่แบบว่าดูออกแล้วไม่หลอกตาคือจบ
อ่าพี่ชอบตรงปก
ไม่ชอบที่แบบว่าชัดมาก แต่ว่าเลนส์มันเป็นตาปลากว้างๆแล้ววาย
โอ้ยเจ็บใจโอ้ยเจ็บใจห่าเลย
วะไม่มันเลนส์แบบ
อ๋อ
เลนส์วายอ่ะเยอะๆอ่ะ
อ๋อครับอ๋อครับครับ ครับ
เออ
เออ fish eye ไม่ตาไม่ใช่ตาปลาตรงนั้นเออให้เรียงสามรุ่นหูจำไม่ได้
อืม อ๋อ
เพราะว่าทุกคันตอนนี้มันมีกล้องรอบคันหมด
เดี๋ยวนี้มันเป็นแทบจะพื้นฐานแล้วนะ
ครับ
กล้องจีนน่ะชัดชอบ
อืม ใช่คม
แล้วก็การแสดงผลในจอที่ frame rate มันละเอียดละเอียดของรถจีนน่ะผมชอบ
ครับ
แต่ต้องไม่ใช่คันที่กล้องมันแบบมันวายแล้วหลอกตาเยอะ
อืม อืม
อ่าเว้าอย่างนี้เลย
เออได้ได้ไอ้พวกนี้คือได้หมด
อ่า
ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหญี่ปุ่นแม่งใช่คือให้ให้ประมาณแบบหยาบหยาบแล้วใช้งานได้ก็ก็จบ เอาจริงๆกล้องมาด้าสองผมอ่ะที่ไปใส่กล้องตรงรุ่นมาของ
อ่า
อ่าสามหกศูนย์ประจำรุ่น
ไม่แน่ใจเอามาด้าสามหรืออะไรมาใส่ตัวกล้องมาสด้าก็ถือว่าโอเคใช้ได้
อ่า อ่า
อืม
ซูซูบารุไม่ค่อย work โตโยต้าไม่ค่อยโอเค
อืม
ฮอนด้าพอโอ้โหฮอนด้ารุ่นเก่าๆนี่หนัก
โอ้โหหนักเลย
แต่รุ่นใหม่พอได้
ครับ
เฮ้ยเอาจริงนะ
เออ
ถ้าไม่ต้องไม่ใกล้ไม่ไกลนะ ผมว่า X-Force โอเค คือคือมันคงไม่ได้ชัดมากแต่มัน smooth
เออ
แต่ X-Force อ่ะ
อืม
อืม
ยังติด wide ไปนิดนึง
อ่า แต่ผมชอบความ smooth มันพี่
อ่าอ่าอ่าคือ wide อ่ะมันมันมันดีอย่างหนึ่งคือมันมองได้เยอะ
มันไม่ lag อืม
แต่เนี้ยพอพอมัน
อืม
wide ได้เยอะเนี่ยแต่ถ้ารถคันนั้นมันมี
อืม
rear cross traffic alert อ่ะ
อืม โอ้โห
เออ
มันมันใช้ rear cross traffic alert ได้
อืม
เราก็เลยไม่ต้องการให้กล้องมัน
อืม
wide ขนาดนั้นอะไร
อืม
เออ
ประมาณนี้
ก็
อ่ะ
โหยกยกสาม
ประประมาณนี้
top three มันยากอ่ะ นึกไม่ออกตอนเนี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
เพราะว่าบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับอ่ะ
อืม